ตอนนี้เนาะมันจะมีเรื่องของแบบนักแสดงไปพากย์เสียงภาพยนตร์แล้วก็จะ
พากย์เสียง
อ๋อ
ถูกจับตามอง
โอเค
ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือฮึ
เราในฐานะที่เคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้วเรามองยังไงกับการทำหน้าที่
ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ที่นักแสดงได้มีโอกาสในการทำงานพากย์ นะครับมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมันเป็นศาสตร์ใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้นะครับแล้วผมก็ รู้สึกว่า โอเคถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรก็ตามแต่ว่าผมเชื่อว่า อย่าอย่าหยุดนะครับ อย่าอย่าอย่าหยุดเราเราเราคือคนบันเทิงด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้โอกาสให้พื้นที่ในการทำงานด้วยกันโดยที่โอเคคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ที่ที่เราก็ควรจะให้โอกาสกันและกันในการที่จะได้ ทดลองทำหรือมีประสบการณ์ในการทำงานในชีวิตอะไรเงี้ย ผมว่าผมว่ามันมันมันไม่ได้มีอะไรที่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 เสียหายกับการได้มีโอกาสได้ทำอะไรเงี้ย
เรามองว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบมันเพิ่มศักยภาพให้เราได้ใช่ไหมในด้านของแบบ การอยู่ในวงการนี้
ใช่ครับใช่ครับคือคือจะบอกว่าเอ่อ การแสดงด้วยน้ำเสียง หรือว่า เอ่อ น้ำเสียงที่เราใช้ครับแม้กระทั่งการเล่นละครนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์เสียง ให้มันแตกต่างกันได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเอ่อ voice project ใช่ไหมฮะเอ่อการ project เสียงการใช้ช่องเสียงอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่เราควรในฐานะนักแสดงเราก็เรียนรู้มันได้เหมือนกันและยิ่งเราได้เรียนรู้งานพากย์ครับ ศาสตร์เรื่องของพวกการใช้วิธีการพูดหรือการใช้เสียงเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เป็นเป็น item ที่ดีมากๆที่เรานำมาใช้ในการปรับการแสดงได้ นะครับผม
เออ เราเป็นแบบนักแสดงที่สอบ
คุณณเดชน์
อืม
ผ่านนะ
ใช่
ผม
เรื่องนี้
ผมถ้าถ้าสมมติว่าผมมาพากย์จูราสสิกเรื่องแรกผมว่าผมก็ไม่รอดเหมือนกันนักพากย์กันเองครับก็ยังต้องมีคนคุมอยู่เหมือนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็จะเป็น director ที่คอยกำกับควบคุมโทนหรือวิธีการเสียงอะไรเงี้ย แม้กระทั่งมืออาชีพเองเขาก็ยัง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 ต้องมี voice director ใช่ไหมครับนักแสดงพวกเราก็ต้องการช่วงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านอะไรพวกนี้ไปได้ก
การเป็นนักแสดงมันจะทำให้เรากดดันมากขึ้นไหมคะพี่ณเดชน์เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดที่สุดเลยเหมือนกัน
็ ผมว่า เราได้เปรียบนะครับถ้าเราเป็นนักแสดงแล้วเรามีโอกาสได้พากย์เสียง ถึงแม้ว่าความรู้สึกเอ่อถึงแม้ว่าเสียงอะไรเงี้ยมันจะได้มาจากอาจจะไม่ได้มีเสน่ห์หรือมีลักษณะคล้ายกับนักพากย์ แต่อารมณ์อะครับผมผมว่าลึกๆแล้วอะความเป็นนักแสดงเนี่ยเราเข้าใจอารมณ์ ของตัวละคร ฉะนั้นเอ่อมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน นะครับผมไม่ใช่ว่าพี่ๆนักพากย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจเรื่องของอารมณ์ผมว่าพวกนี้เขามืออาชีพอยู่แล้วเขาเข้าใจหมดว่า วิธีการทำน้ำเสียงเนี้ยจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ารสชาติใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการพากย์เสียงของนักแสดงเนี่ยมันก็เป็นอีก อีกรสชาติหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
เรื่อง inner ใช่ไหมเพราะนักแสดงเขาจะเก่งเรื่ inner มันช่วยได้ไหมคะ
ผมว่าก็ก็ก็มีส่วนแต่ว่าโอเคเข้าใจว่าการพากย์เสียงมันมีศาสตร์ของมันอยู่แล้วนะ
อ่า
ก็ก็ก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับเหมือนเรารับ งานใหม่ๆรับอะไรมันก็มีความท้าทายมีความกดดันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ณเดชน์เคยมี feedback แบบด้านวิจารณ์อะไรอย่างนี้มั้งไหมตอนที่ทำหน้าที่พากย์เสียง
ผมก็คงมีครับแต่ผมคงแบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้ยินหรือไม่ไม่ยังไม่รู้หรือว่าไม่ได้อะไร เอออะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
เราเรารับมือยังไงอะเวลาถ้าถ้าสมมติว่าสถานการณ์ถ้าเราเจอสถานการณ์อะไรแบบเนี้ยโดนวิจารณ์
มันไม่มีใครไม่เครียดหรอกครับเวลาที่เราโดนโดนเอ่อ กระแสสังคมหรืออะไรอย่างงี้เอ่อวิพากษ์วิจารณ์ครับ เป็นใครก็ตามจะเป็นศิลปินเป็นนักแสดงแม้กระทั่งคนธรรมดาที่เล่นโซเชียลมีเดียโดนคนในโซเชียลมีเดียด่าหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เขาก็เก็บมาคิดมาเครียดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมองในมุมมองของคนที่เป็นอีกคนหนึ่งด้วยนะครับผมเอ่อว่า ว่าการที่เราไป พูดหรือใส่ร้ายหรือให้ร้ายอะไรที่มันเกินความเป็นจริงอะไรเงี้ยโดยที่เรายังไม่ได้รู้เอ่อ ลึกตื้นหนาบางอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควร เพราะฉะนั้นก็เอ่อการที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานอย่างเดียว ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคำนวณเพราะว่ามันจะติดเป็นนิสัย พอติดเป็นนิสัยเราจะรู้สึกว่ามันและคันปากคันคันไม้คันมืออยากจะที่จะ ขอให้ได้พูดอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วเราต้องกลับมาดูตัวเองว่าทำไมเราถึงไป วิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรที่มันเกินขอบเขตอะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องระวังไว้เพราะเดี๋ยวจะติดติดตัวไปจนแก่แล้วมันเป็น negative energy มันจะทำให้เราจมไปอยู่ใน ห้วงของความรู้สึกนั้นแล้ว แล้วเมื่อไหร่ที่มันไม่มีเราจะกระหายเราก็จะกลายเป็นคนที่อาจจะมองคนในแง่ร้ายหรือว่าเป็นคนที่อยากจะสบถ กับความรู้สึกของตัวเองลึกๆมากกว่าประมาณนั้น
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าณเดชน์
อ่าอ่าเดี๋ยว insert ถ่ายรูปนะ
โอ้พูด
สู้ๆ
จ๊ะ insert ถ่ายรูป insert insert.